อาย่าบัฟ ทุกค น ตอนเนี้ย เกม RoV ประเทศไทยเขาก็มีการ buff ตัวอาญาโดยเฉพาะตัวที่เป็นโล่ของ skill สองเนี่ยนะทุกคน จากของเดิมเนี่ย ตัวโล่เขาเนี่ยมันจะหกร้อยแปดสิบแล้วก็บวกร้อยยี่สิบไงแต่ว่าตอนเนี้ยเขาเปลี่ยนใหม่แล้วมาเป็นเจ็ดร้อยบวกกับหนึ่งร้อยสี่สิบนะเห็นไหมทุกคนแล้วก็พวก โบนัส เอช พี อะไรเนี่ยก็ยังเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมด้วยแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือเวลา cooldown skill สองเนี่ยนะจากของเดิมเนี่ยมันสิบสองวิใช่ไหมเขาก็ปรับนะว่าเออสิบสองลบกับศูนย์จุดสี่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
วิต่อเลเวลนะอันนี้คือต่อเลเวลเลยทุกคนนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเกมมันแบบเออยิ่ง late ไปเรื่อยๆอ่ะเราก็จะได้เปรียบไปเรื่อยๆนะถือว่าดีเหมือนกันสำหรับตัวอาญาเนี่ยนะก็เป็น support อะนะหรือว่าใครจะเอามา roam ก็ได้นะเวลาที่แบบ roam เนี่ยเราก็คอยเดินไปเดินมาแล้วก็ช่วยเพื่อนนะอย่างอันนี้เนี่ยเราก็อยู่ offlane ใช่ไหมแล้วเราก็ช่วย offlane
ถูกโจมตี
โอเค เราก็คอยล่อเหยื่อนะให้เหยื่อมากัดจากนั้นก็จัดการเห็นไหมจัดการเนี้ยประมาณเนี้ยนะทุกคนตัวอาญานี่ก็มีความสามารถหลายอย่างเหมือนกันนะอย่างเวลาที่แบบเออเราโดนโจมตีเราก็สามารถที่จะขี่หัวเพื่อนได้นะเนี่ยเกาะเพื่อนแบบนี้แล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนได้ ถ้าโดนโจมตีเยอะๆมันก็สามารถที่จะแปลงร่างได้ด้วยนะทุกคนถ้าเกิดเราแปลงร่างเนี่ยมันก็จะไม่ตกเป็น เป้าหมายของการโจมตีของศัตรูอะไรประมาณแบบนี้นะก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีโอกาสใช่ไหมเราก็มาแอบตีป้อมนะอย่างอันนี้นี่เห็นไหมเนี่ย creep เดินมาเราก็ตีป้อมไงเห็นปะ เนี่ย ไม่ยากนะทุกคนแล้วก็ปกติแล้วตัว support เนี่ยก็จะอยู่กับ carry นะหรือว่าใครจะแบบถ้าเกิดเป็น roam เนี่ยนะก็อาจจะปรับได้นะไปอยู่กับฟาร์มหรือว่าไปอยู่กับ mage ไปอยู่กับ offlane อะไรคืออยู่ได้หมดทุกที่อ่ะนะถ้าเกิดสมมติว่าเราเล่นเป็นนะแล้วก็ถ้าเกิดเป็น roam แบบโอเคอันนี้อันนี้เต้นก่อนเต้นหน้าป้อมก่อน
อาย่าคริสต์มาสก่อิน
อ่าเต้นรอ creep เด นเต้นก่อนนะ
ธันวาคริสต์มาสนะจ้า
ก็ถ้าเกิดสมมติว่าเราเต้นอย่างเงี้ยศัตรูก็อาจจะเผลอได้นะเวลามันโจมตีเราเห็นไหมมันกด skill ปุ๊บเราก็ขี่หัวเพื่อนเนี่ยเนี่ยประมาณอย่างเงี้ยนะทุกคนมันก็จะไม่ยากนะมันก็จะไม่ยากอันนี้อันนี้เราก็มาเคลียร์ creep ก่อนมาเคลียร์ creep ก่อนแล้วก็มาดูก่อนดูซิว่าเอออะไรยังไงเห็นไหมเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าคนในทีมของเราเนี่ยมาโจมตี dragon ใช่ไหมอ่ะเราก็เดินมาช่วยนิดหนึ่งดูซิว่า ศัตรูเนี่ยมันจะเอา dragon หรือเปล่านะ ทีนี้เราก็ยังไงต่อดูซิ อันนี้เลเวลสิบแล้วนะทุกคนเลเวลสิบแล้ว ก็เนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดเราได้เปรียบอย่างเงี้ยนะทีมเราเนี่ยส่วนมากก็จะไม่เอาหรอกดาร์กแดกอะไรเนี่ยนะก็จะทำเป็นว่าอุ้ยฉันจะต้องเข้าไปที่ป้อมแล้วฉันจะต้อง
ระวัง Dark Slayer ให้ได้เลย ระวัง Dark Slayer ให้ที
fight แล้วเดี๋ยวฉันจะ fight ขึ้นมาแล้วประมาณอย่างเงี้ยนะ
ได้เลย
ก็อาจเดี๋ยวเราไปดูซิว่า fight ได้หรือเปล่าตีป้อมก่อนตีป้อมนี่เห็นไหมเกาะหัวแบบนี้นะแล้วก็ skill สาม skill สองอะไรว่าไปอ่ะอันนี้ก็จะเป็นการจกป้อมไงเนี่ยนะเวลาที่แบบเออเราจะจกป้อมอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็มารวมกันนะแล้วก็มาช่วยทีมมาตีป้อมอะไรก็ว่าไป ใครอยู่ที่บัฟฟ้า
โจมตีบ้านศัตรูเลย
อะไรเนี่ยวันที่สี่ธันวาคม buff nerf ฮีโร่ ฮีโร่รับการปรับสมดุลของ hotfix
อายาเด็กใหม่เองค่ะ ลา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 